สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีคุณคิดว่าตัวละครไหนติด meta นานที่สุดคำตอบก็น่าจะเป็น suiryu UR เพราะว่ามันโคตรเก่ง แล้วถ้าเป็น suiryu UR passive สามอาวุธเฉพาะสี่ดาวจะโกงขนาดไหนคลิปนี้มีคำตอบอย่าลืมกด Like แล้วก็กดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะจ้าเฮ้ยเซ็งว่ะไม่มีตัวใหม่เล่นกับเขาเลยเหรอเชี่ยลุงเลิงเหรอ
สวัสดีครับ
มึงใครเนี่ย
สวัสดีครับ มีโปรโมชั่นใหม่มาแล้วนะครับ
เติม Line Rangers ราคาถูกมีให้เลือกมากมายหลายแพ็คเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าที่เก่าเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเพจลุงยุทธ Channel สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีนะครับแน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับ ไอ ดี เซิร์ฟห้าห้าห้าของบักแจ๊บนี่ครับกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยก็คือวันนี้เราจะมารีวิวซุยริวนี่ครับ passive สามเออแล้วก็อาวุธเฉพาะสี่ดาวในนะครับเอาจริงนะสำหรับคนที่สุ่มเจ้าซุยริวมาเนี่ยคือแบบว่าคุ้มค่าจริงนะเพราะว่าอยู่กับเรามาประมาณแปดเก้าเดือนแล้วนะคือคุ้มจัดคุ้มจริงแล้วก็โกงนะทุกวันนี้เขาก็ยังใช้กันอยู่เนี่ยครับแล้วก็เพื่อความสนุกของคลิปนี้ครับเราก็ต้องใส่กติกาเข้าไปเนี่ยข้อที่หนึ่งฟึบคือเราจะไม่ใช้คอนนะครับแล้วก็ข้อที่สองฟึบเราจะใช้เป็นsuiryu UR ตัวเดียวเท่านั้น <laughs> เพราะว่าซุยริวเรา pass สามอาวุธสี่เราก็ต้องมาลุยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกด Like แล้วก็กดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะหมื่นหกแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามมากๆเลยนะครับที่ส่งผมมาเกือบหมื่นหกเนี่ยผมสัญญาผมจะทำคลิปปั่นๆแล้วก็สนุกสนานเนี่ยที่มีสาระให้ทุกคนได้รับชมนั่นเองเนี่ยแล้วก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูในส่วนของเจ้าซุยริวของเราก่อนเนี่ยพลังอยู่ที่ยี่สิบหกล้านเนี่ย passive สามนะตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่สองล้านสี่นี่ครับแล้วก็ป้องกันอยู่ที่เจ็ดแสนหกเนี่ยครับแล้วก็เลือดอยู่ที่เจ็ดล้านเก้าความเร็วสี่ร้อยหกสิบแปดเนี่ยอัตราคีเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ damage คีสองร้อยจุดเก้าสิบห้าเนี่ยอัตราต้านทานสิบแปดเปอร์เซ็นต์บล็อกหกสิบสี่จุดเก้าห้านะครับแม่นยำสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้านทานยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนี่ยเซตอุปกรณ์ก็จะเป็นเสื้อจักรกลเนี่ยครับจักรกลหมดเลยนะเป็นโจมตีอัตรา critical หนึ่งชิ้นเนี่ยครับโจมตีเปอร์เซ็นต์หนึ่งชิ้นเนี่ยครับโจมตี damage คีหนึ่งชิ้นแล้วก็โจมตีอัตรา damage เนี่ยครับหนึ่งชิ้นเนี่ยครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการ์ด buff เนี่ยการ์ด buff สามดาวม่วงนะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะเออสี่แถวเนี่ยครับแล้วก็ เอช พี ธรรมดาหนึ่งเนี่ยใบนี้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับสองแถวแล้วก็โจมตีธรรมดาสองนะ เอช พี เปอร์เซ็นต์อีกหนึ่งเนี่ยครับแล้วก็อันนี้เป็นโจมตีนี่ครับโจมตีเปอร์เซ็นต์สามแถวนี่ครับแล้วก็โจมตีธรรมดาหนึ่งป้องกันหนึ่งเนี่ยครับก็ การ์ดอุปกรณ์เนี่ยสี่ดาวนะเออไอเทมเฉพาะของเราเนี่ยสี่ดาวนะเออเอาเรื่องมาละโคตรแรงผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะไปไล่หวดเนี่ยก็อย่างที่เราบอกไปเนี่ยกติกาของเราก็คือเราจะใช้แค่ซุยริวตัวเดียวนะsuiryu UR ตัวเดียวนะเออก็กดมาที่ทีมของเราเนี่ยแต่ว่า วันนี้เราจะใส่พระเอกเข้าไปเนี่ยก็คือซอมบี้แมนร่างอ้วน <laughs> เราใส่พระเอกเข้าไปด้วยเนี่ยคือซอมบี้แมนร่างอ้วนเนี่ยแต่ว่าไม่มีคอนะแล้วก็เป็นเจ้าซุยริวนั่นเองเนี่ยมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องไปหาหวดกับคนในแชทโลกก่อนนี้ครับก็ต้องกดมาที่หน้าแชทโลกนะหวดกับใครดีล่ะรอบนี้เนี่ยครับโอ้ โอ้ ลักได ลักไดไหนนะเออโดน จี เอ็ม เกียนเองจะไม่ได้โดนแค่ จี เอ็ม เกียนนะน้องมึงจะโดนกูเกียนด้วยมา <laughs> กูจะหวดมึงฟึบแล้วกดดวงเข้าไปเนี่ยแล้วก็รอหลอดเต็มนะฟึบตอนนี้หลอดเต็มเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็ได้เวลาเนี่ยขออนุญาตเปลี่ยนอันตีก่อนฟึบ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 อ่า มาsuiryu UR ของเราเนี่ยได้เปิดก่อนแน่นอนนะหมัดมังกรเหินพาครับปุ๊บแล้วก็เหยียบหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ไล่ต่อยโอ้โหแรงจัดสามร้อยกว่าล้านแล้วก็เราต่อยอีกหกร้อยกว่าล้านโอ้โหจบเลยนะครับจบไวจัดนะซุยริวแบกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะอ่ะเดี๋ยวไปหาหัวกันอีกสักคนดีกว่านะครับในแชทโลกนะก็ขอโทษน้องอ่ารักไดไนท์ด้วยนะครับก็นอกจากเองจะโดน จี เอ็ม เกียร์แล้วนะเองก็ยังโดนพี่เกียร์อีกนะครับแล้วก็ทำอะไรเหรอทำไมดูเงียบๆเออมาร์คดวงดีมาร์คดวงดีหรอมามาร์คดวงดีแต่ว่าตอนนี้มาร์คเริ่มดวงไม่ดีแล้วนะเพราะว่าเรามาหวดมาร์คกันนะปุ๊บได้เวลาแนวซุยริวแล้วเปิดก่อนเนี่ยครับวายุฟื้นชีพทำงานเนี่ยก็ได้เวลามามังกรเหินพาครับโดดขึ้นฟ้าเหยียบปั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 บโบเข้าไปโอ้โหเกือบสามร้อยล้านแนวก็ซ้ำต่อยหนึ่งทีอีกหกร้อยกว่าล้านโอ้โหเรียบร้อยนะครับมาร์คดวงดีตอนนี้ดวงไม่ดีนะครับมาร์คไม่ได้เล่นเลยนะ <laughs> อ่ะทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปหาหัวกับรายการเพื่อนแล้วเนี่ยไปหาหัวกับใครดีนะฟื้อฟื้อฟื้อหาคนที่แบบปั่นๆกันนะไอ้อ้อแออ้อแอนี่มันน่าโดนจริงนะเอาปะล่ะเอาปะล่ะไอ้อ้อแอสภาพกูบอกมีปัญญาสู้เขาแต่จริงนะที่แม่งตึงจัดเลยนะเราก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะเออแต่อย่าไปหาหัวกับแม่งเลยดีกว่าปล่อยมันไปดีกว่า ไม่เอาสักหน่อยดีกว่ามา หัวอ้อแออ้อแอนะครับฟึบ สภาพกูบอกมีปัญญาสู้เขานะมาดูกันว่าเราจะชนะมันหรือเปล่านะปึ๊บนี่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับใช้เป็นลูโล่นะปุ๊บแล้วก็ฝั่งสีเงานะครับจากโซนิกเนี่ยทิ่มมาที่นกสีฟ้าของเรานะนกสีฟ้าก็ล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ได้เวลาจู่โจมบ้าคลั่งนะครับจากราชาทะเลแล้วต่อยมาที่พี่กบของเราเอื้อพี่กบของเราก็ลงไปนอนอีกทีนึงนะครับมีดยังคามืออยู่เลยนะ <laughs> ฟาดกระหน่ำเนี่ยจากกระบองเหล็กมาหนึ่งทีนะบุบซอมบี้แมนร่างอ้วนเราตายไปแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีตายเกิดเนี่ยเพราะว่าเป็นร่างอ้วนแล้วร่างคนนะสมัยยังไม่ได้รับพลังฮีโร่เนี่ยก็ตายไปเลยเนี่ยแล้วก็คิงเนี่ยพาเพื่อนไล่อันติแล้วซุยริวฝั่งตรงข้ามต่อยสวนกลับมาเนี่ยแล้วก็ได้เวลาฟาดกระหน่ำจากกระบองเหล็กเนี่ยบุกเต็มหัวเลยนะแล้วก็โบ๊ะอีกหนึ่งทีเนี่ยแต่ว่าติดโลกเกเรลอยู่นะจังหวะนี้นะซุยริวของเราก็ต่อยสวนไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บเข้ามาหนึ่งทีปุ๊บแล้วก็เสียงแห่งความหวังนะจากฝั่งตรงข้ามครับได้เวลาเด้งเลือดแล้วพาเพื่อนไล่อันติเนี่ยฟื้อเข้าไปหนึ่งทีเนี่ยแล้วก็ซุยริวเข้ามาต่อยเนี่ยที่พิธาของเราเนี่ยแล้วก็ฟาดกระหน่ำจากกระบองเหล็กนะแต่ว่าตอนนี้ติดโล่อยู่เนี่ยก็เลยโดน damage นิดหน่อยเนี่ยแต่ว่ายังมีเลือดม่วงอยู่สองเม็ดเนี่ยปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบลอนเนี่ยฝั่งตรงข้ามปุ๊บโดดขึ้นฟ้ามาแล้วก็ฉีด โอ้โหแต่ว่าเรายืนได้อยู่นะแต่ภาวนาอย่าให้เราตายพอต่อยสวนกลับไปจากซุยริวก็ต่อยสวนไม่หนึ่งทีโอ้โหฝั่งตรงข้ามโดนไปสองร้อยกว่าล้านครับคือตายนะครับแล้วก็หมัดมังกรเหินนภาจากซุยริวของเรานะ เข้าไปต่อยโอ้โหร้อยแปดล้านครับโอ้โหแล้วก็ซ้ำอีกหนึ่งทีเรียบร้อยเรียบร้อยคือเราได้สวนที่เดียวคือเราชนะเลยนะเอาเรื่องจัดเนี่ยขนาดไม่มีคอนะแล้วก็ตัวอย่างกะโหลกหมาเลยนะแต่ว่าเราไหวเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวไปหาหัวอีกสักคนหนึ่งนะใครดีนะไอพวกไนท์พวกประกรณ์กับสายลมวันนี้หัวไปหมดแล้วนะอาลีเซีย อาลีเซียโหดป้าเดี๋ยวดูทีมก่อนโอ้มีโซนิกนะแต่ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ย ไปหากับหวดโรโรโนอาอันนี้โรโรโนอานี่ชอบหลงทางนะ <laughs> โรโรโนอาโซโรเนี่ยครับใครชนะกูเกก็หวดไปแล้วเดี๋ยวไปหาหวดกับพวกปั่นๆก่อนนะ สู้อันนี้ไม่เอาเดี๋ยว ใครดีล่ะเราคิดไม่ออกเลยอยู่ไทยทำไมเราก็หวดไปแล้วนะเออโปเต้ปะล่ะมาดิโปเต้ศูนย์หกดีกว่ามาปุ๊บแต่คนหลังๆเริ่มจะไม่ค่อยมีแบบแชทที่คุยกันสักเท่าไหร่แล้วนะเออแต่ว่าเราจะหวดนะปุ๊บ อุ้ยฝั่งเขาก็มีนะมีเมลสกาดด้วยนะเออ มีเมลสกาดด้วยนะฝั่งตรงข้ามอ่ะเออทำเป็นเล่นไปเนี่ยวายุฟื้นชีพก็มีนะวายุฟื้นชีพก็ทำงานเนี่ยแล้วก็หาฝนสังหารจากโซนิกเนี่ยปุ๊บแล้วก็ปาคุณนายมาที่สามตัวหน้านะสามตัวหน้าคือตายอย่างไวเนี่ยแล้วก็ซุยริวฝั่งตรงข้ามต่อยสวนมานะโหเอาเรื่องจัดเนี่ยครับแล้วก็ได้เวลาคิงครับเสียงแห่งความหวังจากฝั่งตรงข้ามมานะฟื้ฟื้ฟื้พาเพื่อนเด้งเลือดแล้วก็ไล่อันติกันมานะครับฟื้แล้วก็ได้เวลาโบลอยปืนใหญ่คำรามถล่มดาวครับโดดขึ้นฟ้า แล้วก็ฉีด โอ้โหแต่ว่าเรายืนได้อยู่เนี่ยครับแล้วก็ได้เวลาครับซุยริวของเราต่อยสวนไม่หนึ่งทีโอ้โหแล้วก็ต่อยสวนก็มาจากซุยริวฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับแล้วก็เสียงแห่งความหวังจากคิงฝั่งตรงข้ามครับได้เวลาครับพาเพื่อนเด้งเลือดแล้วก็ไล่ตีหนึ่งรอบนะปุ๊บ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 แล้วก็ได้เวลาปูบอมนะหมัดเหล็กวายุไซโคนเนี่ยบักเข้ามานะโอ้โหเราแบบถึงกระเด็นเลยนะแบบกระเด็นถอยหลังไปเลยนะติดไฟเนี่ยทุบดินแตกสลายจากเมืองสกาฝั่งตรงข้ามครับบุกบุกบุกหูยเอาเรื่องจัดเนี่ยครับเออเมืองสกาเขานะแล้วก็ติดไฟเนี่ยแล้วก็ติดบกยี่เนี่ยแล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคนจากปูบอมอีกหนึ่งทีนะโบเข้ามานะครับแต่ว่าเรายืนได้อยู่นะแล้วก็โดนระเบิดไฟไปเนี่ยหมัดมังกรเหินนภาจากฝั่งตรงข้ามเหยียบพื้นแล้วก็ต่อยซุยริวครับโบเข้ามาเนี่ยแต่ยังยืนได้อยู่แล้วก็ซ้ำไม่หนึ่งทีแล้วก็ซ้ำไม่หนึ่งทีโอ้โหพี่ก็ให้ผมเล่นบ้างก็ได้ปุ๊บแล้วก็ได้เวลาก็ได้เวลาโบกธรรมดาไปหนึ่งทีนะเพราะว่าเราโดนตัดลูกไฟงานเข้าแล้ว <laughs> เพราะว่าเราโดนโซนิกตัดลูกไฟเนี่ยเราไม่ได้เช็คทีมเขาก่อนเนี่ยว่าเขามีตัวอะไรบ้างนะก็คือเข้ามาคือเราไม่มีเราไม่มีลูกไฟใช้นั่นเองนะครับเราอาจจะโดนโปเต้หัวก็ได้เนี่ยปืนใหญ่คำรามถล่มดาวนะครับจากโบลอสฝั่งตรงข้ามโดดขึ้นฟ้ามา แล้วก็ฉีดปี โอ้โหแต่ว่าเรายืนได้อยู่เนี่ยเราก็ได้เวลามายังเนี่ยเข้าสู่ turn ที่สองเนี่ยหาฝนสังหารจากโซนิกเนี่ยปาคุณนายมาบรุกเข้ามาหนึ่งทีเนี่ยโดนตัดลูกไฟไปเหมือนเดิมเนี่ยปุ๊บแล้วก็ซุยริวเข้ามาไล่ต่อยหนึ่งทีนะแต่ว่าเราติดหลบหลีกอยู่เนี่ยแล้วก็เสียงแห่งความหวังจากทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยฟึบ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 เด้งเลือดแล้วก็พาเพื่อนล่างตีมาอีกหนึ่งทีปุ๊บแล้วก็ฮิวเลือดให้เพื่อนไปเนี่ยปืนใหญ่คำรามถล่มดาวเนี่ยจากโบลอนเนี่ยโดดขึ้นฟ้าก็ฉีดมา ก็ไม่เท่าไหร่นะครับเราก็ยังยืนได้อยู่นะแต่เลือดม่วงเริ่มจะหายไปแล้วแล้วก็ซุยริวต่อยสวนไปหนึ่งทีนะครับปึ๊บแล้วก็ต่อยสวนกลับมาจากซุยริวฝั่งตรงข้ามนะตอนนี้เรามีเม็ดม่วงอยู่นะครับประมาณสองเม็ดนะเสียงแห่งความหวังจากคิงเนี่ยครับแล้วก็ได้เวลาเด้งเลือดแล้วพาเพื่อนล่างตีกลับมานะครับปึ๊บแล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคนจากปูบอมนะซ้ำมาอีกหนึ่งทีบุกซุยริวแล้วก็กระเด็นมานะครับแล้วก็มีเลือดม่วงสองเม็ดทุบดินแตกสลายจากเมลสกานะฟาดกลับมาบุกบักบุกบักแล้วก็ปาบเข้ามาหนึ่งทีเนี่ยก็ยืนได้อยู่เนี่ยว่าหมัดเหล็กวายุไซโคนมาอีกหนึ่งทีนะบุกเข้ามานี่เป็นไงแต่ว่าเราต้องโบกสะบัดไปหนึ่งทีนะเพราะว่าเราไม่มีลูกไฟนะครับหมัดมังกรเหินนภาจากฝั่งตรงข้ามครับต่อยสวนเข้ามารืดเข้ามานะโอ้โหเรื่องจัดแล้วก็ต่อยมาอีกทีนะครับแล้วก็ต่อยมาอีกหนึ่งทีนะครับเราก็ยังยืนได้อยู่นะขนาดเรามาตัวเดียวแบบไม่มีคอนะแล้วก็โบกไปหนึ่งทีนะโบกไปที่คิงนะไม่มีลูกไฟเนี่ยแล้วก็คิงฝั่งตรงข้ามนะเสียงหางหวังเนี่ยครับแล้วก็ได้เวลาเด้งเลือดพาเพื่อนล่างตีมาหนึ่งทีนะครับฟื้บมาแล้วก็ปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบลอครับโดดขึ้นฟ้าครับแล้วก็ฉีด โอ้โหเอาเรื่องจัดเนี่ยครับเอาเรื่องนะแล้วเข้าสู่ turn ที่สามเหมือนเดิมนะครับเราไม่มีลูกไฟนะมาฝนสังหารจากโซนิกนะครับก็น่าอาจจะยื้ออย่างนี้ไปจนสิบ turn ก็ได้นะ <laughs> อาจจะยื้อไปจนสิบ turn ก็ได้นะเพราะเขาก็เอาเราไม่ลงเหมือนกันเนี่ยขนาดเรามีตัวเดียวนะแสงข้างหวังเนี่ยจากคิงเนี่ยครับแล้วก็ได้เวลาครับเด้งเลือดให้เพื่อนพาเพื่อนล่างตีไปเนี่ยครับปุ๊บแล้วก็ปืนใหญ่คำรามถล่มดาวนะครับจากโบลอครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ฉีดครับ โอ้โหเอาเรื่องจัดนะครับแบบเม็ดม่วงก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ได้เวลาซุยดูต่อยสวนไปอีกหนึ่งทีนะครับปุ๊บแล้วไฟก็หายครับเม็ดม่วงก็เด้งกลับมาเหมือนเดิมนะ <laughs> เม็ดม่วงก็เด้งกลับมาเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับไม่งั้นมันจะนานไปนะแต่คือเขาก็ยังปิดเราไม่ได้นะขนาดสาม turn นะเม็ดม่วงเราก็อยู่ประมาณนี้ตลอดนะแต่เพียงแค่เราไม่มีลูกไฟสวนเขาแค่นั้นเองนะครับถ้าผมกดไปปุ๊บแล้วผมชนะนี่ก็คือเวอร์จัดนะครับแต่คิดว่าน่าจะแพ้นะเออเพราะว่า turn สามแล้วยังไม่ได้สวนเขาเลยนะ <laughs> เฮ้ยชนะเฉยไอ้เหี้ยกูชนะเฉยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโหดจัดนี่มันซุยริวภาษาอาวุธสี่ดาวนี่ว่าเออแล้วเขาเอาเราไม่ลงเลยนะขนาดเขามีทั้งคิงมีทั้งโบลอนนะครับมีคอมีซุยริวนะครับมีโซนิกตัดลูกไฟนะคือปู่บอมอีกนะเขาก็ยังเอาเราไม่ลงนะคือเรามันตึงจัดนะครับนี่ก็คือการรีวิวซุยริวพาสซีฟสาวุธสี่ดาวเองนะครับก็ต้องขอบคุณน้องแจ๊บด้วยนะครับที่เอามาให้รีวิวนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับอย่าลืมส่งผมไป หมื่นหกพัน ด้วยนะขาดประมาณห้าร้อยก็จะ หมื่นหกพัน แล้วนะครับก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรง